รัตนา
ไม่ฟัง
รัตนา
โอ้ยมีเรียบร้อย
รัตนา
ไม่โว้ย
ไม่เคยฟังนี่อันนี้คือสั่งให้เรียบร้อย
อะไรนะคะ
อันนี้คือบอกให้เขาเรียบร้อย
เปล่า
เอ้าก็ป้า
อารมณ์ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น
อ๋อ ป้าต้องขึ้นนะ
ทำไมวะ พูดอย่างนี้นะบ้านเรารู้เรื่องหมด
มีใครบ้างนะพี่น้องอ่ะ
พ่อมาตาแม่
ใครบ้าง อะไรอีก ใครอีก
ไม่บอก
เอ้าทำไมอ่ะ ปกติต้องนับนิ้วต้องไล่มา
เป็นคนที่นี่ไหนนะ
เป็นคนชนิดไหน คนชนิดไหนดีวะคิดไม่ทัน
บ้าบอคอแตก
คนชนิดอยากถาม ญาติพี่น้องกี่คน
ตายเลย
ตอบหน่อยตอบหน่อย
ตอบหน่อย
ตอบทำไมอะจะมาบอกคอแตก โอ้ยมาเรารู้เรื่องดีเจ๊จุกเยอะหนาไหน
สายใจสายใจ
มีเว้ย
ชื่ออะไรชื่ออะไรพี่น้องชื่ออะไร
มีนะเจ๊จุกเยอะหนาไหนมาโน่
อ๋อ
บ้านเรานะ
เออ
นอนอยู่เต็มเลย
จริงๆเขามีกี่คนนะ
แปดค่ะ
ใครบ้าง
อ่ะนะพูดชื่อที่พี่น้อง
ของนู้นอ่ะ
จากดินลัดดาวหนาดาในมาโนรัตนาวัฒนาไหนลูก
เออ
โอ้โห
ทำไมวะ โอ้โหไม่รู้เรื่องเนาะ
ผมก็ไล่ได้
เออ
ไม่ต้องมาไล่ละ ผมก็เป็น
ชาญชัย
คนดีนะ
วันนี้ทำไม
เขาเป็นคนดีไม่ว่าแบบเธอหรอก
อ๋อ
ตาย
คนปกติเขาจะได้เล่นหนังเรื่องนี้เหรอ คิดว่าเราปกติแต่ที่เราเล่นหนังเรื่องนี้
ไม่ปกติ
เออ
เออ
โอ้ยบ้านเราพูดหมดเลยจากนินและดาววัฒนาดาในมาโลด ให้รู้หมด
ของผมชาญชัยสุพิตา ปรีชา
ไม่ฟัง โอ้ยนะ
ศิลานี
นี่อะไรเนี่ยคุณพูดอย่างเงี้ย
สมหมายสมปอง
โอ้ยบ้าบอคอแตกเฮ้ยรักเขาต้องมาอ่านหรอก
ในเรื่องเป็นพระนะ พระจะฉาบเธอนะ
เฮ้ยไม่ดีไม่มาแล้วที่ตีเนี่ย
พระสงฆ์ท่านรู้
ดูแล้ว
พระสงฆ์ท่านรู้นะ
คนนี้ก็เรียบร้อยนะ
ใครเรียบร้อย
คนนี้แหละ
แล้วเนี่ยเรียบร้อยไหม
ไม่พูดอะไรมากอย่าดูเลยไอ้บ้าบอกเขาแตก
ถ้าผมหอมแก้มผมจะโดนตบเหมือนแจ๊สไหม
ปฏิบัติลง
ไม่เหลือ
ไม่พูด
ตบจริงใช่ไหมในหนังอ่ะ
จริง
หอมปุ๊บตบปั๊บจริง
ตบเลย
โอ้ยบ้านกูคนเยอะนะ
เออ